วิตามินบี กุญแจสำคัญสู่สุขภาพที่ดี วิตามินบีเปรียบเสมือนกลุ่มนักแสดงสำคัญบนเวทีชีวิต ทำหน้าที่หลากหลาย ขับเคลื่อนระบบเผาผลาญพลังงาน ควบคุมการทำงานของระบบประสาทกระตุ้นการสร้างเซลล์เม็ดเลือดแดง และบำรุงผิวพรรณให้เปล่งประกาย แหล่งอาหารชั้นยอดที่อุดมไปด้วยวิตามินบี เนื้อสัตว์ ไก่หมูปลาแซลมอน แหล่งโปรตีนชั้นเยี่ยมอุดมไปด้วยวิตามิน บี สิบสอง ไข่ ไข่ไก่ไข่เป็ดเต็มไปด้วยวิตามิน บี สอง และโคลีนช่วยบำรุงสมองและระบบประสาท นมและผลิตภัณฑ์จากนม นมโยเกิร์ตชีสอุดมไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง และแคลเซียมช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟัน ธัญพืช ข้าวโอ๊ต ข้าวกล้องขนมปังโฮลวีตอุดมไปด้วยใยอาหารและวิตามิน บี หก ช่วยให้ระบบย่อยอาหารทำงานมีประสิทธิภาพ ถั่ว ถั่วเหลือง ถั่วแดง ถั่วลิสง อัลมอนด์เต็มไปด้วยวิตามิน บี หนึ่ง และไฟเบอร์ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ผักใบเขียว ผักโขม บรอกโคลี คะน้าอุดมไปด้วยวิตามิน บี เก้า และแร่ธาตุต่างๆ ช่วยบำรุงสายตาและระบบภูมิคุ้มกัน ผลไม้ กล้วยส้มอะโวคาโดเต็มไปด้วยวิตามิน บี หก และโพแทสเซียม ช่วยควบคุมความดันโลหิต เคล็ดลับการเสริมวิตามินบีให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด ทานวิตามินบีรวม วิตามินบีมีหลายชนิดแต่ละชนิดทำหน้าที่แตกต่างกัน การทานวิตามินบีรวมจะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินบีครบถ้วน ทานวิตามินบีพร้อมอาหาร วิตามินบีบางชนิดเช่นวิตามิน บี สอง และวิตามิน บี สิบสอง ดูดซึมได้ดีเมื่อทานคู่กับไขมัน การทานวิตามินบีพร้อมอาหารเช้าที่มีไขมัน เช่นไข่ดาวไข่เจียวหรือโยเกิร์ตจะช่วยเพิ่มการดูดซึม ทานวิตามินบีช่วงเช้า การทานวิตามินบีช่วงเช้าจะช่วยให้ร่างกายมีพลังงาน throughout the day ทานวิตามินบีในปริมาณที่เหมาะสม การทานวิตามินบีมากเกินไปอาจส่งผลเสียต่อร่างกาย ควรทานวิตามินบีในปริมาณที่แนะนำบนฉลากผลิตภัณฑ์ ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การทานอาหารให้ครบห้าหมู่จะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินบีจากธรรมชาติอย่างเพียงพอ ข้อควรระวัง สตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตร ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานวิตามินบีเสริม ผู้ที่มีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ก่อนทานวิตามินบีเสริม ผู้ที่ทานยาบางชนิด วิตามินบีบางชนิดอาจส่งผลต่อการทำงานของยา ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนทาน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมวิดีโอนี้จนจบนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆ จากช่องความคิดดีอีกมากมายค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ